ครับในส่วนของ อี พี ที่เก้านะครับ ในส่วนของ อี พี ที่เก้า ก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการวิกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับยังคงอยู่ในส่วนของนายทะเบียนวัดผลนะครับคลิกไปที่ สามจุดสองจุดสาม กิจกรรม slash ชุมนุมครับ ทีนี้การการบริหารจัดการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ เขาจะให้ใส่เป็นประถมกับมัธยม ตอนต้นแล้วก็ตอนปลายอย่างนี้นะครับ ในส่วนของประถมก่อนนะครับในส่วนของประถมเนี่ย วิธีการเพิ่มนะครับก็จะ เป็นลักษณะของการคลิกเพิ่มด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งการเพิ่มตรงนี้นะครับเราจะเพิ่มตั้งแต่ป หนึ่ง ไปจนถึงป หก เลยนะครับในส่วนของประถมศึกษานะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนใดที่เป็นขยายโอกาสนะครับก็ให้คลิกนะครับมัธยมศึกษาตอนต้นก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มนะครับทีนี้ในการเพิ่มของประถมเนี่ยเราจะต้องเพิ่มไปเลยนะครับในตั้งแต่ป หนึ่ง ถึง หก เนาะซึ่งตรงนี้กิจกรรมชุมนุมตรงนี้นะครับป สอง มีอยู่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวศนเพิ่มป หนึ่ง นะครับก็ copy อย่างนี้ไปนะครับ ทีนี้กิจกรรมชุมนุมก็อยู่ในส่วนประเภทชมรมนะครับแล้วก็ใส่ สี่สิบ ตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้ป หนึ่ง มาแล้วนะครับทีนี้ก็ก็ก็ทำอย่างเงี้ยครับไปทุกๆทุกๆชั้นนะฮะซึ่งในแต่ละชั้นเดี๋ยวตรงนี้กดลบไปก่อนนะกดลบไปก่อนทีนี้จะอธิบายอย่างนี้ครับ เราจะต้องใส่กิจกรรมชุมนุมเนี่ยตั้งแต่ป หนึ่ง ถึง หก กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์อ๋อตัวตัวรอเรือรอลิงขาดไปนะครับวิธีการแก้ก็กดไปที่แก้ไขนะครับตรงสีส้มนี้นะครับแล้วก็ ไปใส่ให้ถูกต้องนะครับเพิ่มตัวลอลิงเข้าไปแล้วก็กดบันทึกนะครับ ในส่วนของกิจกรรมเพื่อสังสังคมและสาธารณประโยชน์เนี่ยก็จะต้องมีตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงป หก เหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกเสือเนตรนารีนะครับป หนึ่ง จนถึงป หก ทุก ทุกอันเลยนะครับทุกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของหนึ่งป หนึ่ง ชั้นก็จะมีอยู่สามวิชานี้นะครับในส่วนหน้านี้นะทีเนี้ยในส่วนของกิจกรรมแนะแนวนะครับก็จะมีแนะแนวป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ไปเลยนะครับเหมือนกันนะครับทีนี้ ทางสวทนะครับได้กำหนดไว้ว่ากิจกรรม กิจ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยเด็กประถมนะฮะจะต้องเรียนหนึ่งปีก็คือให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง ต่อปีนะครับซึ่งเราจะ ประกอบไปด้วยกิจกรรมชุมนุมสี่สิบนะครับตรงนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็แนะแนวอีกสี่สิบใช่ไหมครับก็จะเป็นแปดสิบเนาะทีนี้ตรงนี้นะครับอีกสามสิบ แล้วก็ตรงนี้อีกสิบก็จะเป็น ห หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดีนะครับ ซึ่งตัวกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นี้เขาแยก เอ้ย หมายถึงว่าเขาดึง เขาดึงชั่วโมงออกมาจากลูกเสือ ทีเนี้ยในการดึงออกมาเนี่ยแต่ละโรงเรียนก็จะดึงต่างกันนะครับ บางโรงเรียนดึงจากตัวชุมนุมก็มี บางโรงเรียนดึงจากตัวแนะแนวก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรของสถานศึกษานะครับ แต่ทีเนี้ย เอ่อ สิ่งที่ หลายๆโรงเรียนอาจจะพลาดนะครับ ในส่วนของ เอ่อ ตัวมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ เอ่อ ในส่วนของมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ย สมมุติว่าสน.จะลงมหนึ่งนะ อ่า ถ้าเรากดเพิ่มอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ มันขึ้นหน้าขาวเลยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เรากด refresh ครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปที่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนใหม่นะครับ อ่า ในส่วนของมัธยมนะครับ อ่า สมมติว่าสน.จะเพิ่มกิจกรรม อ่า ชุมนุมก่อนแล้วกันนะครับ อ่า มหนึ่งนะครับ ชุมนุมมหนึ่งนะครับ อ่า มหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า ก็เป็นชมรมเนาะ ก็สมมุติว่ากำหนดไปก่อน สี่สิบ ชั่วโมง เออ แต่ทีเนี้ยมัธยมเนี่ยขออภัยครับ ด้วยความที่ว่าเขาให้เขาเขาจะลงเป็นรายเทอมนะครับ ก็คือภาคเรียนที่หนึ่งก่อน อย่าเพิ่งไปลงภาคเรียนที่สองนะครับ ให้ลงเฉพาะภาคเรียนที่หนึ่งก่อน เอ่อ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะครับ อ่า อย่างตัวนี้สนยกตัวอย่างจากการดึงออกมาจากลูกเสือใช่ไหมครับ ดึงออกมาจากลูกเสือ อ่า ลูกเสือ เพราะฉะนั้นลูกเสือจะเหลือ สามสิบ เพราะฉะนั้นมัธยมนะฮะ มัธยม อ่า ตัวเนี้ย อ่า เดี๋ยวขอลงลูกเสือก่อนแล้วกันนะครับ ลูกเสือเนตรนารีนะครับ ลูกเสือเนตรนารี มหนึ่งนะครับ มหนึ่ง ตัวนี้นะครับ อ่า ประเภทก็จะเป็นลูกเสือนะครับ ทีเนี้ยลูกเสือปกติ ก็จะเหลือเท่าไหร่ฮะ ก็จะเหลือ สามสิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นมัธยมก็ถ้าครึ่งหนึ่งก็จะเป็น สิบห้า ใช่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น สิบห้า ทีนี้ก็ กำหนดชั่วโมงนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตัวนี้คือ หนึ่ง ห้อง อ่ะ หนึ่ง ห้องก็คือ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ต่อเทอมนะครับ ทีนี้ อ่า แล้วเราก็จะไปลงกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ มหนึ่ง นะครับ มหนึ่ง แบบนี้นะ อ่า ทีนี้ลอง ลองดูดีๆ ลองฟังดูก่อนนะครับ อ่า สมมุติว่า ในเทอมที่หนึ่งเนี่ย เราใส่ห้านะครับ เราใส่ห้า ตัว อ่า ตัวเทอมที่สองเนี่ย ตัวเนี้ย เราจะต้องใส่ สิบ ครับ ทำไมถึงต้องใส่สิบ เพราะว่าในหนึ่งปีนะครับในหนึ่งปีเด็กจะต้อง คือคือสพทเขากำหนดอย่างนี้ครับว่า ในสามปีเด็กที่เรียนมัธยมตอนต้นเนี่ยในสามปีเนี่ยเด็กจะต้องมีกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์เนี่ยสาเอ้ยสี่สิบห้าชั่วโมง นะครับในสามปีเพราะฉะนั้น ก็เอามาแตกเป็นม หนึ่ง สิบห้า ม สอง สิบห้า และม สาม สิบห้า ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นสี่สิบห้า ทีเนี้ยเป้าหมายของเราก็คือสิบห้าชั่วโมงต่อปีใช่ไหมครับในส่วนของวิชานี้นะ แต่คราวนี้เรามาแตกออกเป็นเทอมที่หนึ่งนะครับเราใส่ห้าเพราะฉะนั้นเทอมที่สองเราต้องใส่สิบ เมื่อใส่สิบตัวนี้นะครับตัวลูกเสือเนี่ยก็จะต้องเหลือแค่สิบ นะครับในเทอมที่สองก็จะเหลือแค่สิบนะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีเนี้ยอีกวิชาหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมชุมนุมนะครับ อ่ะชุมนุมม หนึ่งนะครับก็เป็นชมรมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น อ่ายี่สิบนะครับปกตินะครับเป็นปกติเทอมละ ยี่สิบชั่วโมงทีนี้ก็จะมีกิจกรรมแนะแนวเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแนะแนวม หนึ่งนะฮะ อย่างนี้นะครับก็ม หนึ่งนะครับไปยี่สิบอ่า ก็จะเป็นนะครับยี่สิบบวกกับยี่สิบเป็นสี่สิบใช่ไหมครับ เป็นสี่สิบแล้วก็บวกตัวนี้อีกแล้วก็ตัวนี้อีกก็จะเป็นหกสิบนะครับก็จะครบนะครับหนึ่งเทอมก็คือหกสิบชั่วโมงนะครับทีนี้ถ้าสองเทอมก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ถือว่าครบนะฮะแต่ก็โอเคนะครับในส่วนของการเพิ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมใส่ให้ครบทุกชั้นในส่วนของประถม หนึ่งถึงหก แล้วก็มัธยมก็ใส่ให้ครบทุกชั้นตั้งแต่ม หนึ่งถึงม สามนะครับ